เมื่อวานผบ.
ค่ะ
ปัดพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.
ค่ะ ค่ะ
ออกคำสั่งด่วน ถึง ทุกหน่วยในสังกัดก็แล้วกัน
ใช่ ทุกหน่วยในสังกัดของตำรวจ
ย่อเรื่องก็คือ เขตตำรวจห้ามพิกันเข้า
เขตปลอดกัญชาทุกรูปแบบห้ามสูบ ฝ่าฝืนจะดำเนินการตามกฎหมายทันทีผบ.ตร.สั่งการมา รับทราบโดยทั่วกัน
จึงแจ้งมาเพื่อทราบและถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดลงชื่อพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.
คุณดนัยคะ
ตร.
รวมทั้งเราถ้าไปติดต่อธุรกรรมกับสน.ตำรวจแล้วเกิดเรามีพิกันเราก็โดนด้วยใช่ไหมเกิดเราไปเผลอสูบแบบเราเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยก็โดนใช่ไหมคะ
ครับ ผมไม่ใช่ผบ.ปัด
ไม่ถามดูไงก็เราภาษาประชาชนเราก็ต้องถามให้กระจ่างไงจะได้รู้แนวปฏิบัติอะไรคืออะไร
ผบ. ปัดครับได้ยินไหมครับแมวสาวเขาถาม คำสั่งของผบ.ปัดฉบับนี้ลงวันที่5 กรกฎาคมบังคับเอากับลูกน้องของผบ.ใช่ไหมครับ ประชาชนถ้าไปติดต่อ
ห้ามด้วย
กับตำรวจ
ก็ห้ามด้วยข้อ4
มีกฎกติกาอะไรอย่างไร
อ๋อต้องอ่านให้ละเอียดค่ะข้อ4 มีบอกด้วยเพราะฉะนั้น
อ่ะโอเค เอาบอกแล้วนี่
กรุณาอ่านให้ละเอียดอันนี้ก็ถามย้ำไว้เผื่อภาษาประชาชนเขาขี้สงสัยพอมีประเด็นมาแบบนี้ปุ๊บเขาก็ตั้งปุจฉาทันทีเลยสังเกตไหมล่ะ เพราะฉะนั้นประสาประชาชนไปติดต่อส่วนราชการห้ามทำอะไรก็ตามนะคะให้เกิดกลิ่นนะคะหรือสร้างความรำคาญก็คือไปปุ้นๆเนี่ยก็ไม่ได้เพราะอาจจะสร้างความรำคาญก็โดนผิดกฎหมายด้วยค่ะ
ชอบจัง กัญชาเนี่ยถ้าพีหรือปุ้นเข้าไปกลิ่นมันแรงกลิ่นมันติดตัว
ใช่ค่ะ
แล้วก็กลิ่นมันจะติดนานมาก ดังนั้นถ้าเพิ่งเสร็จกิจนะ อย่าเพิ่งเข้าไปในเขตตำรวจนะ
อืม
เดี๋ยวมีเรื่องนะ
อืม
เพราะไอ้กลิ่นที่มันแรงไอ้กลิ่นที่มันนาน
อ๋อมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอคุณอะไร
มันจะก่อความเดือดร้อนรำคาญ
ให้กับคนใกล้
ให้กับคนรอบๆข้าง
อ๋อ
เดี๋ยวมีเรื่องนะ
คุณนายไม่ถามตรงๆนะไม่เคยได้กลิ่นมันแรงมากขนาดนั้นเลยเหรอ
แรง
อ๋อเหรอแล้ว
บางคนบอกว่ากลิ่นมันหอม
มันเหมือนบุหรี่ไหมกลิ่นมันเหมือนบุหรี่ไหม อย่างบุหรี่บางคนเขายังรู้สึกมันหอมๆอ่ะ
มันต้องบุหรี่อะไรด้วย
อ๋อโอเค
มันต้องบุหรี่อะไรด้วย
อ๋อแล้วแต่บุหรี่แล้วแต่ละยี่ห้อ
ซิก้าเนี่ย หอม
ค่ะ
ซิก้าในกลิ่นมันหอม
ค่ะ
แต่อันตราย
แต่อันตราย
ขณะเดียวกันกัญชามันก็หอมนะ
เหรอหอมไหม
มันหอมเอียนเอียนหอมเอียนเอียนหน่อย
หอมเอียนเอียน
ใช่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 
กลัวดมแล้วติด
จบ
ไม่ใช่สูบแล้วติดนะกลัวดมแล้วติด
<laughs> สิ่งที่เขากลัว